ใจลุงจะรู้แทนท่านได้ไงเหรอ <laughs> ใช่ป่ะ เอาฟังทีนี้จะเล่าให้ฟัง สำหรับลุงนะ บุคคลที่อยู่ต่อหน้าเรานี่แหละสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นท่านอยู่หน้าจอเนี่ยนะ ลุงถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดเห็นไหมครับ ส่วนท่านจะคิดแบบลุง หรือเปล่าไม่ทราบ ถ้าคิดแบบลุงก็บอกเออ ขณะนี้บุคคลสำคัญที่สุดคือบุคคลที่อยู่ในจอ ในจอก็แปลว่าลุง <laughs> จะไปแปลว่าอะไรทีนี้ <laughs> ใช่ป่ะครับ <laughs> เอาไม่ได้พูดเล่นนะ <laughs> ทำไมจะเดาไม่ออกท่านที่อยู่หน้าจอ พ่อฉันสำคัญที่สุด แม่ฉันสำคัญที่สุดใช่ไหม ถูกยุมันถูกแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่า วันหนึ่งเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กับพ่อแม่กี่ชั่วโมงต่อวันจะรู้นัก <laughs> ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะใช่ไหม ในพอเวลาขยายความแล้วออกมาจริงไหมทีนี้ ใช่ไหมล่ะเออ ถามว่าบุคคลพ่อแม่สำคัญที่สุด เคยไปไหนมาไหนนึกถึงเขาตลอดไหมล่ะทีเดียว เออ ถ้าบอกว่าสำคัญที่สุดใช่ไหมล่ะ ก็อยู่ในใจเราสิทีนี้เออ บุคคลที่สำคัญที่สุดอยู่ในใจนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าถามมาคำตอบก็ บุคคลที่อยู่ต่อหน้าเราขณะนี้ ขณะนั้น นั่นแหละครับคือบุคคลที่สุดและใครทีเนี้ย ที่อยู่ต่อหน้าเรา อย่างเช่นเดินทางเนี่ย จะไปจังหวัดต่อจังหวัดอำเภอต่ออำเภอเนี่ย ไปไหนไม่ถูกเลยไปถามใครทีเนี่ย เออ คนที่ตอบทางที่เราเดินไปนั่นนะครับ คนนั้นคือสำคัญที่สุดในขณะนั้น ในปัจจุบันขณะนั้นเห็นไหม นั่นแหละคือบุคคลสำคัญที่สุดแหละ แปลว่า เอาปัจจุบันขณะเป็นสำคัญสิครับอืม ใช่ไหมล่ะ นี่ใครจะว่าไงเนี่ย วันหนึ่งคุยกับใครทีเนี่ย ไอ้ที่ว่าคุยเรื่องอะไรทีเนี่ยครับ นั่นแหละ ผ่านๆมากี่คนวันนี้ครับ นั่นแหละคือบุคคลที่สำคัญที่สุดแหละ ใช่ไหมล่ะ ง่ายไหมล่ะชีวิตทีเนี้ย สรุปได้มันจะง่าย สรุปไม่ได้มันก็ลอยไปเรื่อยแหละครับ หรือใครจะว่าไง ลุงว่า